สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะไปทัศนศึกษาที่จังหวัดหนองคายนะครับ ผมจะไปทัศนศึกษาที่จังหวัดหนองคายนะครับ วันพรุ่งนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกคน ไปดูกันนะครับ ว่าโรงเรียนผมจะพาไปที่ไหนบ้างนะครับ ก็จะมีอยู่สี่ที่นะครับ โอ้ยชัดทีทุกคนเลยที โอ้โห นี่นะครับผมก็จะใส่ไปในกระเป๋านี้เลยนะฮะ นับสิ่งที่จะผมจะเอาไปนะครับ ก็จะมีเอ่อ ก็จะขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือถุง ถุงสำหรับใส่ขยะนะครับ แล้วก็จะ ผ้าห่มครับทุกคน ผ้าห่มนี่ก็ขาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ฤดูหนาวมาก แล้วก็พวกขนมครับ นี่ฮะห่อเต็มเลยนะครับ แล้วก็มีน้ำ นะครับ ผมก็จะใส่กระเป๋านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าพรุ่งนี้ผมจะออกเดินทางไปโรงเรียน แล้วก็ออกเดินทางขึ้นรถนะครับ ไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคน นี่เราก็กำลังจะขึ้นรถนะครับ ตอนนี้เราก็มากับรถคันที่สี่ของเรา ตอนนี้ก็มาแล้วสามคันนะครับ เรามาเจอกับคันที่สี่นะครับ ครับกำลังจะขี่ไปแล้วนะครับ รถคันนี้คือเราจะเดินหน้าไปจังถึงจุดหมายหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
เขาจริงไง
นี่ครับไปไงเป็นไงเข้าไปโรงเรียนแล้วนะครับ นี่ไงรถคันที่สี่นะครับ
อะไรบอกเขาว่า
มันมีเข้าไปสามคันแล้วตอนนี้รถเราเข้าไปอีกคันหนึ่งนะครับ
ไปอีกหนึ่งคันแล้วไปอีกหนึ่งคัน
นี่ครับเนี่ยคันที่ห้าครับคันที่ห้าเนี่ยนะครับ แต่คันนี้จะตรงปกที่สุดนะครับ แต่คันเมื่อกี้มันจะ
ต้องบอกเกิน
มันจะ ก็เข้าไปเหมือนกันนะครับนี่ครับ
มัน
นี่นะครับ
เดียว
อุ้ย
มีการตดถังนำครับได้ยินไหมครับ
นี่ครับเดี๋ยวมีการตรวจทางนำ เป็นไง นะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นคันที่สี่กันนะฮะ
โรงเรียนจริงด้วยไง
มันจืด แล้วเข้าโรงเรียนที่หลีนะตอนนี้ ก็สว่างนะครับมันจะตื่นนะ โอ้ นี่นะครับ นี่นะครับ ผมก็เดินทางมาจากบ้านถึงโรงเรียนก็ไกลพอสมควร นะครับ ก็ไกลพอสมควรเลยนะ
ไม่เก็บของเดียวนะ
วันนี้ครับนี่สวยงามที่สุดนะครับ มองเห็น เป็นไงอย่างงามนะฮะ
ตรงอื่นมองไม่เห็นไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวเราไปดูรถคันที่สี่กันนะครับ
ขอแค่ ขอแค่มองเห็นอันนี้ก่อน
อ่านี่ก็คืองานผมนะครับ ก็ใช้เวลาเดินมาประมาณ สองนาที
หนึ่งชั่วโมงครับหนึ่งชั่วโมง
เอาหนึ่งชั่วโมงครับหนึ่งชั่วโมง นี่ครับบรรยากาศโรงเรียนผมนะครับ เวลา
บ้านไกล
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่อ่ะ หกโมงสิบสี่นาทีนะครับครูบอกว่าให้ขึ้นรถทุกคนหกโมงตรง นะฮะ
ตอนนี้นะครับ
เอาแล้วรถคันที่สี่เราไปจอดไหนนี่
พี่จีหลงบ้อง
<laughs> เอา
คันที่สี่หลง
นะครับโอ้โหก็มาจอดรถแวะปั๊มนะครับ โอ้ แล้วผมนั่งรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูรถนะฮะ นี่นะครับ ทางขึ้นรถนะครับ มีเฮ้ย
ใครเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยมีเซลล์อยู่ตรงนี้นะครับเราจะพาไปทัวร์รถนะครับ นี่เป็นเบาะนะครับนี่ นี่ก็เป็นตรง
ที่ไหมพา
จอทีวีนะครับ ไม่รู้ว่ามีกี่เบาะนะฮะนี่นะฮะ ถ่ายคลิปไปด้วยนะ เยอะมากเลย ต่อแถวต่อแถว
อย่าเสียงดัง
ต้องไปเป็นกลุ่มถ้าเราไปเยอะเกินมันก็ นั่ง ต้องไปกับตันแล้วกันเร็ว ซากุระแก่นซากุระ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายนะครับ นี่เป็นตู้ปลาครับเดี๋ยวจะไม่ทันเขาเขาก็ฟ้ากันเลยจริงๆ นี่ครับ ปลาอะไรครับ โอ้ยเป็นตัวเอาเบ็ดมาไหมครับเนี่ย โอ้ นี่ครับ
ปลาตองใบ ตองไง
ตังลายตังลายตังลายเอ้ยไม่ใช่ครับ
ชื่อมันเหรอ
มามาไปต่อ ไปต่อเลยไหมไปต่อเลยไหมอ่ะ
ไอ้มันมีแต่ชื่อแต่ไม่มีตัว
มีแต่ชื่อแต่ไม่มีตัว
ปลาช่อนงูเห่าอ่ะ
มันหายไงมันงูเห่ามันเห่า
มันหลบอยู่ในโขดหินหรือเปล่า
นี่ไงไปไปไปไม่ได้
โอ้ อันนี้มีอะไร
มึงใส่กระเป๋ามาทำไม
อ๋อ
หายากอีกหายากพอนี่
ปลาลุ่มน้ำโขง
ไม่มีตัว
อ๋อมันหายากไงมันหาไม่เจอไงหายากเกิน โอ้เหรอ ไม่นะ ปลานิลเหรอ
ได้มาประกัน
ปลาดำ โอ้
มองยากมากเลย
มันแบบมันลายตามาก
เออออกไปใกล้ๆมันพูดลายตา
ว้าย
ว่าว่าว่าอีเชียยักษ์หรือเปล่าเนี่ย
แค่ยักษ์ยังยังไม่ออก ปินนะแม่ตูนตัน เฮ้ย โอ้ย โอ้ย
มีก้า
กระโดดเฮ้ยมันดูเกาะกลางมันดูเกาะกลาง ปลานิลใหญ่เหรอ ปลา
หลอยหลอยทำไมเรานึกเรานึกถึงนึ่ง นึ่งมะนาวอ่ะ
โอ้โห ว่ามันเป็นมันแบบมันยืนอยู่เฉยเฉยอ่ะ
ไอ้ปลาตัวนั้นอ่ะไอ้ปลาใหญ่ๆอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โหโอ้ย พี่เบิ้มของเรานั่นเองนะครับถิ่น
เฮ้ยพี่เบิ้ม
มาครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาก่อน
พี่เบิ้มมาไงครับเนี่ย
โอ้ย
ดูดูดู
ฮะ
นี่พี่เบิ้มเราไม่มีสีเขียว
พี่เบิ้มยาว ปลาแรด
ปลาแรด
เขี้ยวนะครับพี่เบิ้มเรามาแล้วครับ มาครับพี่เบิ้มมาครับมานี่มานี่นะครับมาแล้วนี่มาครับนี่
อย่างนี้อย่างเรา
เบิ้มเรา ว่า
มัน
มันเป็นระบบอัตโนมัติหรือเปล่าทำไมมัน
เออเออระบบอัตโนมัติเนี่ย
เขาหามาไงวะ
เออ โอ้ยไปทางนู้นไหม
ว่าเขาเลี้ยงแต่มันยังไม่ใหญ่
มันน่าจะแค่แข็งงั้นอ่ะ
เขาเลี้ยงแต่ยังไม่ใหญ่ เขาน่าจะเลี้ยงแต่ยังไม่ใหญ่
เออไปซื้อมาอะไรเงี้ย ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆวาย โอ้สวัสดีตันเฮ้ยงานเงือกงานเงือกงานเงือก
พี่เบิ้มไปทางนู้นแล้ว วาย
เขาอุโมงค์เลยปะ เขาอุโมงค์เลยปะเอาไปไปเขา
เดี๋ยว เดี๋ยวตามไปไปนึง พญานาค เดี๋ยวพญานาค พญานาค วายเอ๊ะเราเคยมาแล้ว
ไม่รู้ลงไปเบิ่งได้ไหม
เออใช่ใช่เหมือนคุ้นๆอยู่
แล้วเราก็หลงแล้วต่อไปเราก็เดินตามโรงเรียนอื่น
ไปใน
เออมาที่ไหนมาใช่ไหม พญานาค
ไปในดูลงไปเบิ่งหน่อย
นายคงจะไม่หลงตรงเรียนอื่นใช่ไหมวันนี้
ไม่ปะปะ
อ๋อไปต่อไปต่อ
เฮ้ยลงไปด้านใต้ไหมเราอยากลงไป
ไปเราไปเดินเข้าอุโมงค์
เติมก่อนเติมก่อน เข้าอุโมงค์พักก่อน
เว้ย เมืองบาดาลและตำนานพญานาคเนี่ย มีแอร์ด้วยนะ ค่อยๆไปกันหน่อยโอ้ยวินนะครับตอนนี้เริ่มวิน ระวังวินนะปิ่นโตนะฮะ ดีใต้น้ำ
เราอยู่ใต้น้ำเหรอเอ๊ะ
ผู้กองไปแล้วแต่เย็นๆสิ
มีแค่ยักษ์ไหมเนี่ย
แค่ยักษ์ไหม
มีไดโนเสาร์น้ำไหมเนี่ย
โอ้ยมีตัวสลาม
มีพี่เบิ้มไหมเฮ้ยใช่พี่เบิ้มไหมน่ะ
นี่ไงพี่เพิ่มข้างล่างมีพี่เพิ่มมีพี่เพิ่มข้างล่างด้วยนะ
เบิ้ม ไม่เห็นแม่งตัวโคตรใหญ่
โอ้ดูทีเดียวมันโคตรเยอะเลย
ตัวโคตรใหญ่อะตัวข้างล่างอะ
ขึ้นมาถึงหน่อย
นะครับ
ไปเดินต่อเดียวเขาไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วไหม
เขาไปใส่หมดแล้ว วิ่งวิ่ง พญานาค อุ้ยเดี๋ยวดูเอาเขาไปไหนหมดแล้ว ไม่ต้องฟ้าก็ได้เดี๋ยวเขาต้องเบิ่งความสวยงามก่อนพี่ อ๋อเดี๋ยวก็วินนะ
ไม่มีเลย
พี่เบิ้มไหนพี่เบิ้ม
นี่ไงพี่เบิ้มข้างล่างเขาอ่ะเนี่ยพี่เบิ้มเหมือนกัน
นู่น ไปเร็ว
ไปต่อไปต่อไปหาพี่เบิ้ม
พญานาค พญานาค พี่เบิ้ม
ตัวยังใหญ่
โอ้เท่ระเบิด
แต่ว่านายกินอิ่มได้กี่วัน
ถ้าแบบกระจกมันอันเนี้ยว่ะ
ไอ้ว่านายกินอิ่มได้กี่วันวะ
หลายวันแล้วเนี่ยอันเนี้ย
นายจะกินวันหนึ่งวันไม่กินอะไรก่อนเดิน
เออว่ะไปต่อแล้วเขาจะหายไปไหนหมดแล้ว
นี่ไงนี่ไงเขาอยู่เนี่ย
จะไปถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไหม แต่มันมืด ประมาณในโซน ในโซนเฉพาะครับเฉพาะทางเขาเนี่ย ไปนี่เหรอ โห หุยเหมือนนายเลยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ พี่เบิ้มเหมือนกันนั้นไง
เพื่อนพี่เบิ้ม
อ๋ออ๋อ ไปหาปลาพ่องพ่องไงเดี๋ยว
อ่าพ่อ
มันจะพูดมันจะแบบพูดออกมาเฮ้ยเฮ้ย
มันจะเสียซะ
ห้ามจับนะเดี๋ยว เขาบอกห้ามจับ
มันคือมันคือตัวจริงเหรอ
มันน่าจะตายแล้วแล้วเขาก็มาสเก็ตเอาไว้
เอาแค่ทำแห้งหรือเปล่า
โอ้ย
นะเขาจับนิดเดียวเอง
นี่ไงปลาพ่องพ่อง
ปลาอะไรเนี่ย
ไรปลาพ่อง
นายเห็นปลาช่อนอเมซอนในนั้น
เห็นแล้วโคตรตัวใหญ่เลย
เห็นแล้วคนใหญ่
แล้วปิ่นก็รูปเลยอ่ะ
เป็นลูกไม่ปวดไม่
โอ้ย โคตรใหญ่เลยอ่ะ อุ้ยซากเรือ โอ้ โอ้ยพญานาค เว้ย
พญานาคลอยน้ำ
มาแล้วทุกคน
พญานาคลอยน้ำ
เฮ้ย อ๋อใช่ไหม
ทำไมมันไม่ตรงกันเหรอคะกับ
มันมันมีน้ำไงก็เลยทำให้เราเห็นไม่นี้เฉยการหักเหของแสงหรือเปล่า อ่า
ปลาทองน้ำเงิน
ปลาพลวงน้ำเงินนะครับ
จัดสั้นทำไมเนี่ย
แต่ซันน้ำน้ำไม่มีเงิน โอ้ยปลาไหลครับปลาไหล
ปลาสะดู
ปลาขะแยงก็มีปลาขะแยง
ปลาหนุกด้าน
ปลาอะไรเนี่ยกระทิงไฟ
ปลากระทิง
กระทิงไฟเออโคตรงามอ่ะ
ไม่มีหน้าอะไรหรอ
เป็นตัวโดนทิ้งแล้ว โอ้โหไปดูพญานาค ท่านต่อไปกัน ปลาช้าตรง พญานาค
น้อยจัง
พญานาค
คนหนาว
ยังไม่มีใครออกไปเลยเหรอ อุ้ย
เอาน้ำลูกหัวนะ
ใส่โฟม อ่ะฮะ
น้ำมนต์
อุ้ยน้ำมนต์แต่ว่ามีกลิ่นปลาเยอะแยะมากมาย
สิบหัวหน้าหก
เอ้ยมีอันนี้ด้วยทำไมมันยังไม่โตเนี่ยเอ้ยมีตัวโตแล้ว
ตัวนี้ที่มันยังไม่โตที่เราเห็นพี่เบิ้มอ่ะเป็นเบิ้มเบิ้ม
อ๋อ
นี่มันยังไม่โตไอ้ขาวอีกละ
เฮ้ยพี่ขาวกับพี่พี่แหล่
พี่แหลมพี่แหลมว่างาน
<laughs> นี่ครับ เรามาดูความรักระหว่างพี่ขาวกับพี่แหล่กัน
อีเล่
เขาค่อยๆไปนะครับเขาเป็นคนที่ไม่รีบนะฮะ แต่น่าจะน่าจะ
เจ้าตูนช่วยใจจัง
ห้าพันน่าดูเยอะใจจังเฮ้ย น่าจะสิบพันปีครับถึงจะเดินไปหากันได้เราไปดูฟอสซิลกันนะฮะฟอสซิล โอ้ย หืม เราจะไปเจอกันที่ต่อไปนะครับไปเจอกันใหม่ลาก่อนทุกคน
เปลือกปลาเปลือกปลาเนี่ยเปิดกล่อง
ครับเปิดกันนะครับกล่องสุ่มนะฮะเลโก้นะฮะ
เปิดไม่เป็นครับ
จะอ่ะฮะ
โยนให้คนต่อไปเลยครับ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวไปในทางนี้ทางนี้เมื่อกี้ทางนี้ไหนก็ต้องไปอย่างนี้อ่า ครับ ครับ แป๊บนึงเดี๋ยวไป แกะเลโก้กัน นะ
ทีมขยะครับคนนี้ทีมขยะครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปอยู่นะเดี๋ยวคลิปอยู่
คนนี้ทีมขยะครับ
นี่ครับ เนี่ย
สี
เลโก้ครับ เฮ้ยเจ้าบาทเกี่ยว สิบบาท ไม่นายมีสิบบาท
ไม่มี
ไม่มีบาทไม่เกินหาแล้วฮะ
เป็นซองครับ
อะไรอ่ะ ได้เมลอนเอ้ยไม่ใช่ไอรอน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมประกอบ
ไอรอนแมนครับไอรอนแมน นี่นะครับเขาจะมาประกอบนะฮะเนี่ย มันเป็นธีมปฏิทินอ่ะ อ๋อธีมปฏิทินเหรอ ใช่ เนี่ย ของคุณตานะครับ ข้างหน้าจะเป็นแม่น้ำโขง แรมยี่สิบสี่ค่ำเดือนสองปีมะโรง โอ้ย มาแล้วฮะตอนนี้เราถึงแม่น้ำโขงแล้วนะครับ เยอะมาก ขวามือขวามือ ไปหารูปพญานาคก่อน มาเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา นี่นะครับ แม่น้ำโขง โอ้ยฮัลโหลไม่ใช่เราเหรอ เข้ามาลอยอังคาร พวกเขาอยากลงเรือไหม เข้าแถว อยากลงเรือ โอ้โห จูบนี่นะ จูบนี่นะ มากระเหล่ง นี่เราก็ถึงที่สี่แล้วนะครับ ก็ ไกลไหมเนี่ย ครับบ้านสามมิติ อ๋อมันเป็นรูปสามมิติเหรอ มึงดู ถ่ายรูปเหรอ พามาดูสถานที่สุดท้ายนะครับ ที่เรามาทัศนศึกษาวันนี้นะครับ คือที่ไหนเนี่ยเฮ้ยต้นหอมหรือเปล่า โดดเลยเป็นโตเป็นโตเราอยากเล่นนะเป็นโตเราอยากเล่นเป็นโตเราอยากเล่น
อยากเห็นไหม
แต่เป็นโต
กูอยากอายคนมากูบอกกัน บอเดี๋ยวมันเป็นเด็กหน่อย ไปรีบไปขอลอง
อุ้ยจุงล้างมือโคตรเท่เลย
อุ้ยขนหน้า
ที่ล้างมือหรือเปล่า
ดูดิ
ไปเลยไปเลย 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 คืนสู่วัย ครับแล้วครับพ้นแล้วครับ ครับขับรถแมคโครกัน ไม่รู้พาไปขึ้นดอกบัวกันนะครับ
พี่อันคือตกเลยวะ
นะบัวนะครับผมไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนมามากๆนะครับ โอ้โหอุ้ย อุ้ย ไม่อยากขึ้นจังเลยสวยมากเลยอ่ะ
ไม่เจ้าคือไปเลย
อืม
ไม่กลัวมันหยุ่มหรอ
โอ้ยจะไปโฮใช่ไหมนะมันหางนะน่ะ
จะรู้นะ
นะครับมาแล้วครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะ โอเค ขึ้นดอกบัวนะให้ดู
กินดอกบัวตัวนี้ถูก ไม่ได้หรอแค่เหยียบมันไป
อันไงอันนู้นตั้งเทียนได้ โอ้มันสั่นตึ๊ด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 เลยอ่ะ มันคืออะไรนะ โอ้ นี่เดี๋ยวก็ไปเลยเดี๋ยวสมอลเลย เดี๋ยวจะขึ้นนั้นไหมอ๋ออยากขึ้นนั้น เราอยากขึ้นดอกบัว มาแล้วฮะ มาทุกคนมาขึ้นดอกบัวกันนะครับ มาเร็วเดี๋ยวอุ้ยแข็งแรงนะ เฮ้ยมาถ่ายให้เราหน่อยสิ
ให้กัปตันมาหนังดิ
นี่นะครับ เป็นรูปใครเนี่ย ห้ามเด็ดดอกบัวนะ
ห้ามเด็ดดอกบัว
มันงามมากเลยนั่นเนี่ย
หนึ่งหมื่นบาทเลยนะ
ใช่ มันน่าจะสวยมากเลยเนี่ย เรากำลังพยายามถ่ายนะครับ
มีอ่ะ